อาหารบริจาคจากโรงทานวัดบุญศรีมุนีกรเขตคันนายาว ช่วยให้บัวผัดสายสุรินทร์และลูกชายวัยสิบขวบอยู่รอดไปอีกมื้อ เธอกลายเป็นคนตกงานหลังนายจ้างเลิกจ้างกระทันหัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา เธอเป็นลูกจ้างรายวัน ตำแหน่งแม่บ้านบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทำงานสัปดาห์ละสามวัน ได้ค่าแรงวันละ ห้าร้อย บาท ไม่มีสวัสดิการใดๆ เพราะไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ขณะนี้รอการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
เราก็กินมื้อเดียวก็พอจบ กินวันละมื้อ แค่เอาน้ำประทังชีวิตไปก่อน ตอนนี้เขาว่าต้องเอาเตรียมไว้ให้ลูกชายกินทุกวัน
แล้ววันละมื้อนี่เรากินอะไรบ้างอะคะ
ก็มีแต่ไข่ ตอนนี้ไข่ กินไข่ แล้วก็ช่วงตอนที่แรกๆยังไม่ตกไม่ตกงานก็ยังซื้อปลากระป๋องไว้บ้าน ก็ยังพอได้กินปลากระป๋องกินไข่ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วปลากระป๋องเหลือกระป๋องเดียว
รายรับไม่มีแต่รายจ่ายยังเท่าเดิม ทั้งค่าเช่าบ้านเดือนละเกือบ สามพัน บาท และยังเป็นหนี้นอกระบบอีก หนึ่งหมื่น บาท กลายเป็นความเครียดจนเธอคิดฆ่าตัวตายมาแล้ว แต่ก็ได้กำลังใจจากลูกชายเป็นแรงผลักดันให้สู้ชีวิต
คิดบางวันก็อยากจะตาย แต่มองหน้าลูก ไม่รู้จะทำยังไง อยากนอนแบบไม่ตื่น ลูกชายต้องเก็บยาซ่อนเลยตอนเนี้ย แบบมันเหนื่อย ไม่เคย ไม่เคยที่แบบ เราเคยทำแต่งาน ไม่มีงานแล้วก็ขายของทำไอ้นั่นไอ้นี่ได้ พอได้เงินได้มา เออ จุนเจือลูกเต้า แล้วตอนนี้คือเป็นหนี้นอกระบบด้วย แล้วพอเขาก็ต้องมาเร่งเรา เราบอกว่าเราไม่ได้ทำงาน เขาก็เหมือนไม่เชื่อเรา
ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงาน ที ดี อาร์ ไอ ระบุว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตของแรงงานไทย เพราะเกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง ทั้งในและนอกประเทศ และรุนแรงกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผลกระทบจำกัดในกลุ่มสถาบันการเงินและบางธุรกิจ ซึ่งแรงงานนอกระบบที่มีอยู่ ยี่สิบ กว่าล้านคน เป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด เพราะไม่มีสวัสดิการใดรองรับ
นะแรงงานนอกระบบเนี่ยเป็นแรงงานที่ทำงานชั่วคราว ทำงานอิสระนะฮะไม่ได้มีนายจ้าง พวกนี้ก็จะไม่มีบางมีบางส่วนเท่านั้นเองที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสี่สิบนะฮะหรือบางคนเนี่ยไม่มีประกันสังคมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องพึ่งพึ่งการรักษาพยาบาลจาก Universal Healthcare นะก็คือสามสิบที่เรียกสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่ไม่ต้องเสียสามสิบบาทอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการประกันรายได้เขาไม่มี
ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงาน ที ดี อาร์ ไอ บอกด้วยว่า รัฐต้องมีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยต่อไป และต้องสำรวจข้อมูลให้คนเข้าถึงสวัสดิการรัฐทุกกลุ่ม ที่สำคัญกระทรวงแรงงานต้องทำงานเชิงรุกในมาตรการจ้างงาน เพื่อแก้ปัญหาคนว่างงาน ให้มีรายได้เลี้ยงปากท้องในยามวิกฤตเช่นนี้ Patra Chuanchom ไทย พี บี เอส รายงาน